ตอนนี้มาดูนะครับฟังก์ชัน Wifi breaker นะครับ ถ้าลูกค้าจะใช้โหมดฟังก์ชัน Wifi breaker นะครับ ตัวนี้เป็น Wifi breaker ที่เตรียมไว้ให้นะครับ ไว้สลับมาฝั่งของไฟสำรองนะครับ กรณีที่เราจะต้องการสลับมาฝั่งของไฟสำรองนะครับ ไฟสำรองของฝั่งของ Reserve นะครับ มันต้องมีไฟทั้ง 2 ด้านนะครับ ถึงจะสลับได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด test ดูนะครับ ตัวนี้ลูกค้าต้องไป set up ที่ตัว เบรกเกอร์นะครับ ต้องโหลดแอปเข้ามือถือก่อนนะครับ แล้วก็ตัวเราเตอร์ก็ต้องใส่ UPS ด้วยนะครับ เพื่อเวลาที่เราใช้งานแล้วเนี่ย อินเทอร์เน็ตจะไม่ขาดหายไปนะครับ เดี๋ยวผมลองกด บายพาสด้วยมือไปก่อนนะครับ ลองดูนะครับ กดบายพาสนะครับ นะครับ เอทีเอส มันก็สลับไปฝั่งของไฟสำรองนะครับ เดี๋ยวผมกด off นะครับ เอทีเอส ก็สลับกลับมาฝั่งของ normal นะครับ เดี๋ยวผม test เสร็จนะครับ วันนี้นะครับก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะส่งได้ครับ